เมื่อทาวน์โฮมอยากยิ่งใหญ่สู้กับบ้านเดี่ยว เลยงัดฟังก์ชันเฟี้ยวๆ โชว์แบบฉ่ำโปดตลอดพื้นที่ 145 ตารางเมตร บนอาณาเขต 4 นอน 3 น้ำ อุ่นใจด้วยระบบ Security กับความเขียวขจีของพื้นที่ส่วนกลาง ขนาด 1.5 ไร่ หรือจะไปฟิตเนสสระว่ายน้ำน้ำเกลือ หรือจะสนามเด็กเล่น ก็ enjoy กันได้ทั้งครอบครัว ที่นี่เลยมิราเคิลประชาอุทิศ 90 พิกัดขับรถจากถนนพุทธบูชาเลี้ยวขวา สู่ถนนประชาอุทิศขับผ่านบิ๊กซีฟู้ดเพลสประชาอุทิศตรงไปจนถึงโรงเรียนสารสาสน์วิเทศศึกษา แล้วเลี้ยวขวาตรงตลาดนัดประชาอุทิศ 90 ไปอีก 500 เมตรก็ถึงหมู่บ้านเลย นอกจากทำเลจะโคตรดีตัวบ้านก็ Luxury Awesome Design สามารถจอดรถได้ 2 คัน หรือจะเต้นระบำหน้าบ้านก็ได้ มาในส่วนด้านในโอโถงอ่างถางกว้างกว้าง ยกฝ้าสูงแต่ก็ให้อารมณ์ครอบครัวอบอุ่นละมุนละไม ส่วนด้านหลังโครงการก็ใส่เสาเข็มมารองรับการต่อเติมทุกรูปแบบ ความพิเศษของบ้านหัวมุม สามารถต่อเติมเป็นห้องทำงานเก๋ๆ หลังคากระจกกันไปเลย หรือจะห้องนอนสำหรับผู้ใหญ่ที่ไม่ต้องขึ้นบันไดให้เมื่อยขา ไปดูข้างบนกันบ้างดีกว่ากับห้องแรก Master Bedroom โห นึกว่าอยู่โรงแรมหรูในอิตาลี แล้วมันดีตรงที่มีพื้นที่ทำ walk in closet เพิ่มได้ สายแฟชั่นยิ้มแน่นอนมีห้องน้ำในตัวด้วยนะ คุ้มสุด ต่อไปห้องนอนรอง ใหญ่ไม่แพ้ห้องนอนหลักเลย และห้องนี้น้ององศาจอง ตกแต่งด้วยธีมยานอวกาศน่ารักมาก ห้องน้ำของที่นี่เขาใช้สุขภัณฑ์ American Standard ทั้งหลัง แยกส่วนเปียกกับส่วนแห้งอย่างชัดเจน ตัวบ้านยังเป๊ะปังขนาดนี้ส่วนกลางจะ nifty ขนาดไหน สายสุขภาพต้องยิ้มและดีใจ น้ำหนักหายไปแน่นอน ห้อง co-working space เขาก็มีhappy ด้วยสนามเด็กเล่นขนาดใหญ่สระว่ายน้ำเกลือแสนประทับใจจัดไปดิมิราเคิลประชาอุทิศ 90 เอ้ย